คือในเกม Project Zomboid เนี่ยมันจะมีความสมจริงอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เวลาที่เราฆ่าพวกซอมบี้เอาไว้เยอะๆเนี่ยและเราดันทะลึ่งหรือเกิดขี้เกียจเก็บศพมันไปทิ้งขึ้นมาเนี่ยผ่านไปสักพักหนึ่งมันจะมีพวกแมลงวันมาตอม ซึ่งก็เหมือนกับโลกความเป็นจริงเลย คือว่าเวลาที่มันมีศพหรือมีซากอะไรที่มันกองรวมกันเอาไว้เนี่ยมันก็จะเกิดการเน่าเหม็น และถ้าเราดันไปอยู่พื้นที่บริเวณนั้นนานๆ เช่นมันเป็นบ้านของเราเนี่ยที่มีศพของพวกซอมบี้ติดเชื้อด้วยแล้วพออยู่ไปด้วยนานๆ ก็จะทำให้เราเกิดไม่สบายได้ และถ้าหากอาการของเราเนี่ยทรุดลงไม่ดีขึ้นเนี่ยมันจะทำให้เราติดเชื้อกลายเป็นซอมบี้ได้เลยนะ และเหตุการณ์นี้เนี่ยมันกำลังเกิดขึ้นกับผม ซึ่งด้วยมีครั้งหนึ่งที่ผมดันลืมปิดประตูบ้าน และก็ต้องจำใจฆ่าพวกมันอยู่ภายในบ้าน กว่าจะรู้ตัวว่าต้องเก็บและทำความสะอาดเนี่ยมันก็สายไปซะแล้ว เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวละครผมเนี่ยไม่สบายและอาการทรุดลงหนักมาก ผมเลยจะมาถามว่าหลังจากจบตัวละครที่ผมซุ่มซ้อมเอาไว้เนี่ยผมกะจะมาทำ Project Zomboid เอาชีวิตรอดเป็นคลิปยาว ถ้าใครสนใจนะคอมเมนต์ว่าอยากดูไว้ให้ผมที ผมขอแค่2คอมเมนต์นะแล้วเรามาเตรียมรับความฮากันได้เลย อ้อใช่แล้วผมก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังก็คือว่า